ตั้งแต่เปิด บ้านมหามนตราจนมาสู่มหามนตราเทวาลัยนะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปัจจุบันนี้เนี่ย อาจารย์โอมเนี่ยนะ ได้กำหนดการไหว้ครูบูรพาจารย์ของทุกๆปีอ่ะ เอาไว้ในวันวิสาขบูชาของทุกๆปี ซึ่ง ถ้าเกิดว่า ถอดมาเป็นวันที่ ตามปฏิทินน่ะซึ่งจะมีที่มาจากปฏิทินจันทรคติก็แล้วแต่นะนะก็จะจะมาตกประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมหรือมิถุนายนของทุกๆปี ซึ่งทำไม ถึงต้องมีการไหว้ครูบูรพาจารย์ในวันวิสาขบูชาเล่าอ่ะเริ่มจากไหว้ครูบูรพาจารย์จะมีคำสองคำติดกันเนาะไหว้ครูนี่ทุกคนรู้อยู่แล้วอ่ะมานั่งไหว้คุณครูอ่าการที่มานั่งไหว้ครูเนี่ยคือการที่มานั่งเคียงข้างกับอาจารย์โอมเนี่ย นะเพื่อบอกเล่าเก้าสิบถึงความซาบซึ้งในพระคุณของคุณครูบาอาจารย์เนี่ยไปข้างๆกับอาจารย์โอมเนี่ยเพื่อให้อาจารย์ของอาจารย์โอมเนี่ยนะซึ่งถ่ายทอดหลักวิชาและพลังมาให้สานุศิษย์คือพวกเราเนี่ยตลอดทุกปีทั้งปีเนี่ย ได้รู้ว่าเราซาบซึ้งนะเรารู้สึกในการมีพระคุณของคุณครูบาอาจารย์นี่คือคำว่าไหว้ครูนะอันนี้พูดแบบย่อๆอีก คำหนึ่งคือบูรพาจารย์บูรพาจารย์คือครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้วไม่ว่าเราจะรำลึกได้ก็ดีรำลึกไม่ได้ก็ดีบางทีอาจารย์ของอาจารย์ที่สั่งสมนี่ที่สืบทอดกันมาเนี่ยมาสอนเราเนี่ย เราไม่รู้หรอกท่านเป็นใครรู้แต่โอ้โหนับร้อยนับพันปีเราก็จะรำลึกถึงทุกท่านรวมถึงเทวดาทุกชั้นฟ้าสิบห้า สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินก็จะมาหมดเลยนะบอกเล่าเก้าสิบถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างก็จะมาหมดทีนี้ อันนั้นคือคำว่าไหว้ครูบุรพาจารย์ที่จะเกิดขึ้นทุกๆปีในวันวิสาขบูชานะ คำถามคือแล้วทำไม อาจารย์โอมต้องจัดไหว้ครูในวันวิสาขบูชาด้วยเล่า ก็เพราะวันวิสาขบูชานั้นน่ะข้อแรกนะ เป็นการกำหนดเอาไว้ ให้พวกเราเนี่ยมี จุดที่จำได้ก่อนว่า ประมาณช่วงกลางกลางปีซึ่งจะไปตกประมาณพฤษภาคมหรือมิถุนายนเนี่ย นะก็จะไป ออยู่ในช่วงนี้นะนะ สองนะ เป็นการ รำลึกนะถึงกันเลยกันว่าอ๋อตลอดระยะเวลาในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ พวกเราหลายๆคนที่เคยได้รับวัตถุมงคลจากอาจารย์ไปบูชาเคยลงพิธีกรรมเสริมสิริมงคลเคยตรวจดวงชะตาแล้วนำคำพยากรณ์นั้นไปก่อให้เกิดประโยชน์ในระหว่างปีเนี่ยก็จะได้มาทบทวน ทบทวนข้อปฏิบัติ เช่นข้อปฏิบัติที่ให้รำลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนที่จะบูชาวัตถุมงคลหรือจะ น้อมนำเอาพลังในการลงพิธีกรรมไปใช้ ให้ตั้งนะเป้าหมายให้ชัดเจนนะแล้วก็ให้มีจิตที่เป็นสมาธิใจเยือกเย็นเข้าไปประกอบกับการรักษาศีลทั้งห้าข้อทีนี้ในระหว่างปีเนี่ยบางคนหลายๆคนเลยปรากฏว่ามันก็มีบางเหตุหลายๆเหตุที่ไปกระทำผิดพลั้งพลาดไปในศีลทั้งห้าข้อบ้างเออหลงลืมครูบาอาจารย์ไปบ้างการมาไหว้ครูนั้นเนี่ยก็เป็นการน้อมนำลำลึกทบทวนบทเรียนนะทบทวนคำสอนเพื่อให้พลังนั้นน่ะกลับมาแรงกลับมาดีดังเดิมไงบางคนแบบลงพิธีกรรมใหม่ๆทำไมแรงดี <laughs> พอเวลาผ่านไปทำไมแผ่วๆลงทำไมใช้วัตถุมงคลแรกๆแล้วแรงดีพอเวลาผ่านไปทำไมรู้สึก พลังเบาลงเพราะว่าศีลที่เราเนี่ยรักษาเอาไว้บางที ก็พร่องบ้างขาดบ้างการมาไหว้ครูนอกจากไหว้ครูบวงสรวงครูบาอาจารย์เสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์ก็จะครอบเศียรปู่ฤาษีที่อยู่ด้านด้านเนี้ยด้านข้างๆข้างหลังอาจารย์ตรงนี้เนี่ยปู่ฤาษีบรมครูเนี่ยองค์เนี้ยองค์ที่อาจารย์ทำมืออยู่เนี่ยนี่คือ ปู่ฤาษีบรมครูที่จะทำให้พลังที่พวกเราผิดพลั้งพลาดไปกลับคืนมาหมดเลยนะ ส่วนใครที่มาไม่ได้ก็น้อมจิตน้อมใจนะให้เข้ามา เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการประกอบพิธีกรรมไหว้ครูบูรพาจารย์กล่าวคือ มาทั้ง มา มาทักทายอาจารย์โอมมาร่วมรำลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนอาจารย์โอมเพื่อมาสั่งสอนพวกเราอีกทีหนึ่งมาน้อมนำเอาพลังนะของเทพเทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินทุกองค์เนี่ยที่อาจารย์อัญเชิญมาในพิธีมาอำนวยอวยพรให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรืองนี่คือสาระสำคัญของการมาไหว้ครูแล้วก็ให้จำเอาไว้ ว่าทุกๆวันวิสาขบูชาตลอดชีวิตของอาจารย์โอมอ่ะก็คือวันที่อาจารย์กำหนดให้ลูกศิษย์น่ะได้มีโอกาสนะมาน้อมนำเอาจิตเอาใจนะมาไหว้ครูมารำลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ก็เพื่อความสุขเพื่อประโยชน์นะของลูกศิษย์นั่นเองนะนะก็ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรด้วยก็คือเป็นสิ่งที่อาจารย์อยากจะจัดให้ปีละครั้งนะก็อยากให้รู้ความเป็นมาของการไหว้ครูบูรพาจารย์มหามนตราซึ่งจะจัดและเจอกันในทุกๆปีของวันวิสาขบูชาอันนี้ให้จำเอาไว้